มาจ้ะมาแม่จ๋าป๊าดบ่เคยกินผักเนาะเอ้าพูดพูดอีหลีแม่มีผักหยังใส่หมดอยากหยังใส่หมด มาจ้ะแม่จ๋าสวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆนะคะเมื่อวานเราไปตลาดบ้านหนองแวงมาแล้วพ่ออิหยังคนมันยังกับปลาดุก
สวัสดีครับ
เพิ่นเฮ็ดไว้พอดีแม่จ้ะเออหลักเลยเอามานี่ หนึ่ง แซ่บแท้
จะกินแจ่ว
อืมอืม
อืม อืมอืม
อร่อย อืม แซ่บบักกอก มีตอนด้วยนะวันนี้หนูอยากกินแต่ว่ามันเป็นของสุกนะ กินเป็นป่ะเนี่ย ดอกแค
เคยกินแล้ว
อร่อย อืม อันนี้ก็ยอดดอกแค อันนี้ดอกแคยายเอามาให้ยายเก็บมาให้ ว่าขมดอกอ้วน อร่อย ขมปะ
บอก
เห็นไหม อืม อืม บักป้องแป้งก็มีจ้ะ กินเป็นไหมบักป้องแป้ง
บอก
บักม่วงเขียว
เห็นขายเต็มตลาดทุกวันเลยไอ้ไอ้บักป้องแป้ง
คล้ายๆบักบัวไปละแซ่บกินเบิ้งหวาน อืม หอมบักกอกหอมปลาร้าปลากระดี่เนาะ
อืม อร่อยมาก
อืม แมงวันมันเป็นอะไรเนี่ย
เออ คือสิมาคัก
อืม อืมอืมอ้วนอืมอันนี้ ไม่เคยเห็นเรากินนะมันอยากกินกับเรา
บางทีมันก็มาเยอะไป
อืม เนาะแซ่บ อืม
อันบามาว่าเซิร์กมา ผมจีมา แว่นเยอะ
แม่จะคือว่ามันขี่จนหัวมันเสิร์กอะไร <laughs> ผมมันนะ ผมตั้ง
<laughs> นักครับ
แปลว่าอะไรง่วงยัง
เริ่มซึมๆแล้ว
ดูหน้า แซ่บแซ่บจ้ะแม่
เล็กน้อยพาไปแว่นมอเตอร์ไซค์รับ
แจ่วขายดีมากเลยนะคะแม่แม่ เพราะว่าล่ะล่ะทำตามออเดอร์นะล่ะไม่ได้ทำไว้นะ ออกต่อวันเลย
หมดแล้วหนึ่งกำปั้น
อืม เอาทำได้
อืม
อืม
ว่าจริง
จะต้องกำได้จ้ะแม่แม่จ้า เมนูบ้านเฮามันกินยังไงก็แซ่บค่ะเมื่อยมากทำงานมาเหนื่อย บ่ต้องมานั่งเฮ็ดเองค่ะแม่ค่ะ ซื้อแบบสำเร็จ ไปตัวกระเพรากินรสหรือว่ากับคลุกกับข้าวสวยก็อร่อยนะคะพบกันกินหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ